พ่อไหนพ่อบอกจะพาชื่อปีโป้ไง
กูจะไปกวนพ่อละโอ้ย
อยากไปซื้อปีโป้
กู อุ้ย
จูเนียร์ลูก
พ่อ
พ่อเอาเลย
เฮ้ย
นั่งด้วยกันเถอะ
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยโอ้ย
นั่งด้วยกันเองพ่อชอบเนี่ยพ่อชอบโวยวายตลอดเลย
โอ้ย เนี่ย อย่ามานั่งกับพี่ นั่งไม่ได้
ก็นั่งด้วยกันไงพ่อ
โอ้ยนั่งไม่ได้ตรงนี้แนวนี้
นั่งด้วย
นี่นั่งไม่ได้หรอก
นั่งด้วยกัน
นั่งไม่ได้เชื่อปะ
แย่งกันไป
โอ้ย โอ้ยเอานั่งเข้าไปนั่ง
โอ้ย
เอา มันมาสบของมัน มันมาสบ
จูเนีย
มันมาสบหรอก
จูเนียร์ไม่
โอ้ยเอา
อาใส่ขาให้หน่อยจะตึงๆอ่ะกางใส่หัวให้มา
โอ้ย นอน เอา เข้าไป
จูเนียร์ลูก
มันบสบเจ้าของนี้
แล้วหมีจะสู้นอนให้ได้อ่ะกางใส่หัวให้หน่อย อ่ะกาง
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
บอกว่าห้ามกวนพ่อ พ่อจะเอ มาอีกแล้วค่ะแม่
คนกินขนมจะเข้า
ลิงกังน้อย ดูสิ
ไม่ควรเลย
ชอบมากวน อึ่งน้อยของแม่ พ่อไปจูให้จูนอนด้วย อยากนอนด้วยแล้วมันนอนได้ยังไง ตัวก็ไม่ใช่เล็กๆด้วยนะ เอ้า ทำยังไงทีนี้พ่อเจอจูแน่ พ่อเจอจูแน่จูมีแผนตัดเปล เอา อย่าหวังว่าพ่อจะได้นอนดีฮะ
โอ้ย
นั่งทับพ่อไปเลย
โอ้ย
คอยดูนะแม่
ด
เอา
ู
พ่อเรานั่งด้วยกันไง
โอ้นั่งกันไม่ได้หรอก
นั่งด้วยกันเถอะ
โอ้ว้าวว้าวโอ้ยโอ้ย
นั่งด้วยกันเองพ่อชอบเนี่ยพ่อชอบโวยวายตลอดเลย
โอ้ย กูเนี่ย อย่ามานั่งกับพี่ นั่งไม่ได้
ก็นั่งด้วยกันไงพ่อ
โอ้ยนั่งไม่ได้ตรงนี้แนวนี้
นั่งด้วย
นี่นั่งไม่ได้หรอก
นั่งด้วยกัน
นั่งไม่ได้เชื่อปะ
แย่งกันไป
โอ้ย
โอ้ยเอานั่งเอาเลยลูกนั่งเลย
โอ้ย
พ่อนั่งด้วยกันอ่ะพ่อนั่ง
นั่งไม่ได้หรอก
พ่อนั่งเลยเอาตรงนั้นเลยพ่อข้างหลังนั่นเลย
โอ้ย
อ่ะแย่งกันเปลแล้วยกที่หนึ่ง แย่งกันเปลแล้วค่ะแม่เอา
โอ้ย
ใครจะได้เปลไปครอบครอง
ดู
พี่ชู
มึงมันไล่ทางออก
ไล่ทางอ้อมมาสาดดินใส่คู่ต่อสู้อ่ะนั่งด้วยกันพ่อแล้วนั่งด้วยกันนะ
ต้องหรอกนั่งไม่ได้หรอก
นั่งด้วยกันค่ะแม่รักกันไงอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมานั่งกันไม่ได้หรอกมีไงพูด
นั่งด้วยกันไงพ่อเนี่ยแม่พ่อชอบโวยวายพ่อนั่งทางนู้น
โอ้ย โอ้ย
พ่อโวยวายเหรอจูพ่อชอบโวยวายเหรอ
มึงพอสินอนจะข้ามมึงจะข้าวนี่เว้ย
ทางนู้นวิ่งตัวปลิวอ่ะเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป
เนี่ยพอสินอน
พ่อจะนอน รอบสองแล้วนะมากวนพ่อนี่เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป เปจูมันจะต้องถักมาอย่างดีแล้วลูกอากางใส่ก้นให้หน่อยพ่อ มันติดร่องก้น โอ้ย เดี๋ยวพ่อกางให้ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ไม่ใช่ตัวเล็กเหมือนตอนเบบีด้วยนะอันนี้ตัวแบบเริ่มเทิม จะนั่ง
โอ้ย ผมเป็นตัวละของโอ้ย มาซบพร้อมกัน โอ้ย
กางให้หน่อยพ่อกาง
มันนั่งยังแนว
พ่อกางให้หนูหน่อยชี่
โอ้ยแนวยังแนว
จะนั่ง
โอ้ยนั่งยังแนว
พ่อชอบโวยวายหนูแค่นั่งเปนิดเดียวเองอ่ะกางใส่ก้นให้หนูด้วย
เอาเอานั่งเลยบ้านนี้เอา
มันติดอะไรมันติดหาง ตัดหางออกเลยอ่ะ
นั่งเลยบ้านนี้เอานั่งลงไป
นั่ง
นั่งก็อยากนั่งแห้งอ่ะนั่ง เอานั่งลงไป เอานั่งลง
อ่ะเอาเข้าไป
เออนั่ง โอ้ยมันเข่าหลอก
มันเข้าล็อก
โอ้ มันก็หมุนเลยนะเนี่ย
มันเข้าล็อกอีกแล้ว
มันก็หมุนเลยนะเนี่ย
มันเข้าล็อกอีกแล้วแล้วพ่อ
ต่อรอบเลย
มันเข้าห่องก้นเลยพ่อบอก ใช่ไหมจู ว่ามันเข้าล็อกพอดีเลย
บิ๊กเอานะใส่บิ๊ก
พ่อชอบว่าจูเนาะจูเนาะ จูแค่อยากนั่งเปทำไมต้องว่าเนาะจู เอาเข้าไป
เอานะไปใส่
เอาเข้าไป เอา โอ้ย เอาเข้าไป อ่ะจะนะ พ่อดูลูกเจ้าสิพ่อ เอา เจ้าหัวทิ่มแล้ว เอาเข้าไป อ่ะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น จะนั่งให้ได้ค่ะวันนี้โอ้ย
เอากลับบ้าน
ยังไม่เข้าล็อก มันยังไม่เข้าล็อกเลยพ่อ เอาเข้าไป
แม่
อะไรเนี่ยดูสิมันเกะกะจูบอกจูนั่งไม่ถนัดเลย มันเกะกะจูตลอดเลย เอา นุ้ย มากวนพ่ออีกแล้ว พ่อนอน พ่อหลับพ่อจ๋าหลับค่ะ ดูนะ พ่อไม่ยอมพาไป พ่อไม่ยอมพาไปร้านค้าค่ะแม่
โอ้
พ่อไหนพ่อบอกจะพาชื่อปีโป้ไง
โอ้ จูที่เป็นกวนพอละโอ้ย
อยากไปซื้อปีโป้
จูเนี่ย อุ้ย
<laughs> จูเนียร์ลูก
พอ
พ่อเอาเลยพ่อ
อุ้ย
เอาพ่อนั่งเลย
เบิ้งเบิ้ง
พ่อจะนอน
เบิ้งพออยู่เนาะเบิ้ง
พ่อจะนอนอ่ะพ่อข้ามมาอึ๊บ พ่อไม่ไปบิ๊กซีตอนนี้หรอก
เนาะ
พ่อเขาจะนอน
อ๋อสินอนโอ้ย
แม่ดูสิแม่
โอ้ย โอ
ดูสิ้รังแกพ่อตลอดครับ
โอ้ยรถ โอ้ย เออนั่งเออเอานั่งเอานั่ง
เนี่ย
ยังก็มาไม่แย่ง
แย่งชอบแย่งตลอดค่ะแม่ชอบแย่งพ่อ
ยังมาไม่แย่ง
อ่ะจะขึ้นเอง
เบิ่งเอา
จะขึ้นอ่ะ
สอบแย่ง
จะขึ้นอ่ะพ่อแย่งคืนเลยพ่อ
แย่งขึ้นเลย
เนาะพ่ออุตส่าห์ซื้อมา
เขาล็อกเลย
มันเข้าล็อกอีกนะ
อู้เศร้าอู้
<laughs>
อู้เขาล็อก
มันเข้าล็อกเลย
อู้
ชอบแย่งมากเปลนี่
มันเขาล็อก
ทำเหมือนตัวเองจะนั่งได้นะ
อ่ะ
แล้วก็ห่วงไม่ให้พ่อนอนดูสิแม่ มันเข้าล็อกก้นเลย
มันเขาล็อกเหรอ
มาเมื่อกี้เองนะ <laughs> เปลบอุ๊ยพี่จู
โอ้มันขาดตัวไหนพ่อจะโอ้
พ่อจะนอน
ดูเนี่ย
เอาขนมไปทางนู้นเลย ดูสิดูสิ เอาเข้าไป ออกเลยออกเลยออกเลยค่ะ
ได้ใช่ไหม ฮะ
ออกเลยค่ะ
นั่งมันได้ใช่ไหม
ออกเลยค่ะจะนั่งให้ได้ไม่ได้หรอก ตัวยิ่งกว่าช้างอีก
นั่งมันได้ใช่ไหม
จะนั่งเปล จะนั่งให้ได้ ไม่ดูสรีระตัวเองนะอ่ะจะกางนะพยายามจะกางเปลนั่งเหมือนพ่อ เห็นพ่อกางไหมอ่ะจะขึ้น หุ่นแบบนี้มันจะขึ้นเปลได้ที่ไหนลูก อ่ะ พี่จู
เบิ่ง เบิ่งพ่อสินอนเบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน
จู
โอ้ย
มันจะขาดลูก
จูนั่งก็นั่งดีๆมา
โอ้ยจู
จู นั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะเนี่ย
มาพ่อกลางให้ถ้าจะนั่ง
พ่อนั่งให้อ่ะ
เหมือนยายเรียกแล้ว
อะไรดีนั่งดี
พ่อนอนเลยพ่อ
โอ้ยจู
พ่อ อันนี้จะนั่งเปไม่ดูตัวเอง ให้พ่อนอนเถอะลูก
โอ้ยพ่อจีนอนพ่อจีนอน
ให้พ่อเอง
โอ้ยพ่อจีนอนโอ้ย
แย่งพ่ออีกละ
โอ้ย
มาแย่งเปพ่อ
โอ้ย โอ้ยมึง
จูเนียร์
โอ้ย
มันไม่ได้
มันบ่ได้มีไงโพด
มีไม่ใช่ตัวเล็ก
พยายามมันพยายามนี่นั่งเนาะ
ๆอากางหน่อยพ่อกางให้หนูหน่อย ใจเอ
โอ้ เอา
เหนื่อยกับลูกมากค่ะแม่จะนอนเป
เอา เอาเออนั่งเลยก่อนเอานั่งลง
อ่ะ มันจะขาดตัว <laughs> นั่งอย่างนั้นน่ะ
ดูมันขาดอะนั่งดีๆ
นั่งดีๆ
โอ้ โอ้ มันเป็นบิกินี่แล้ว
<laughs> มันรัดเลย
มันรัดขอบ
มันเป็น <laughs> แบบขอบอ่ะ
เอานั่งดีนั่งดี
อยากจะนั่งเปก็ไม่ดูตัวเอง
เออนั่งดี
อ่ะแม่
นั่งดีอ่ะ
อ่ะจะนั่งก็นั่ง
นั่งดีโอ้ยมันจะขาดอย่างนั้น
จูทำอย่างนั้นมันคา
นั่งดีๆแล้ว
ถ้างั้นพ่อจะนอนแล้วนะ
เอาเก็บไว้เก็บไว้นะ พอนอนก่อนนะโอ้ย
พ่อจะนอนแล้ว
นั่งดีๆ
พ่อนั่งเลยพ่ออย่าให้นั่ง
โอ้ย โอ้ย มึงพอสินอนมึงพอสินอนมึง
แย่งพ่อนั่งพ่อจะนอน
มึงพอสินอนห่วย
ดูสิดูสิโอ้ย
โอ้ย จู พอสินอนออก
พ่อจะเอ
จูเนี่ย
ดูแม่จะนั่งให้ได้ด้วยนะ
โอ้ยมึงพอสินอนมึง
ไม่ดูสรีระตัวเองเอา
ไอ้ดูสังขาร
ไม่ดูสังขาร
เนอะ
พ่อชอบว่าจู
สินอนจังไหนมันนอนบ่ได้เจ้าของไงซ้ำเนี่ย้
มันนอนไม่ได
เบิ่งพอสินอน โอ้ยพอ
ออกให้พ่อนอนเร็ว
เบิ่งพอสินอนยังว่าพอสินอน
ออกให้พ่อนอน
เบิ่งพอสินอนเบิ่ง โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโน
สินั่งไล่ใด
จะนั่งยังไงอ่ะ
สังขารไม่เที่ยงนี่เขาเรียกเบิ่งพอนั่งพอนั่ง
โอ้ย แย่งกันเปลแล้ว
เบิ่งพอสินั่ง
แย่งกันแล้วค่ะแม่
โอ้ย พอสินั่งยังวะ โอ้ย
มันเปพ่อ
โอ้ยเนาะ
ให้พ่อเลยมันของพ่อนะ
โอ้ย เบิ่งพอสินั่งนี้เอ้ย
หมี
เบิ่ง
จูเนียร์นี่ดื้อมากค่ะแม่ดูสิโจ
โอ้ยขาด
พ่อตีเลยพ่อตีมือเลย
เบิ่ง
นี่
พอสินั่ง
นี่
โอ้ย
<laughs> ออกเร็ว
โอ้ย
พี่โจ
ดู โอ้ยหน่วยยังไงมันก็เปียขาดของปีตัว
พี่จูรังแกพ่อค่ะแม่ไม่ให้พ่อนอนเนี่ย
พอสินอนดู
ออกเลย
เบิ่ง โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เบิ่งพอสินอน
แย่งเปก
โอ้ย
ออก
ตูนี่โอ้ย
พ่อเขาจะนอน
โอ้ย
โอ้ย
พอสินอนมี โอ้ย
พ่อร้องไห้แล้วนะ
โอ้ยเบิ่ง
โอ้ย
โอ้ย
พ่อร้องไห้แล้วเด้อ
โอ้ย พอสินอนยังว่ามีเอ้ย
แย่งเปพ่อ
โอ้
เอาเข้าไป เอาเข้าไปแม่
ไม่เลี้ยวอยู่ไหน
พ่อไปหาไม่เลียวก่อน ไม่สนไม่เลียวด้วยนะ นี่ไม่เลียวพ่อใหญ่ด้วย นู่น ไม่สน จะเอาเปล ยังไงพ่อก็ไม่กล้าตีจูหรอก
เบิ้ง เอานั่งบ่เนี่ยเอานั่งเข้าไป
อะ
นั่งเข้าไปเอา โอ้ย
พี่จูลูก
พอสีนอนเบิ้ง
นี่ ตีเลยเนี่ยตีเลยพ่อจะเอาไม่เลียวเพี้ยเลย
เพียนี่ เพียได้นี่
ยายเรียกแล้วไป
เพียได้นี่เพียได้นี่โอ้ย เพียได้นี่
พ่อ
เพียได้นี่ เพียได้นี่ เบิ้ง มันนั่งบ่ได้
มันนั่งไม่ได้ก็จะสู้นั่งอยู่นั่นแหละแล้วมัน
เอา
อ่ะมีวิธีไหนบ้าง
เอาวิธีใดโอ้ย
พ่อ
โอ้ย
ออกเร็ว
ออกมาพ่อที่นอน
ออกเลย
ที่พักผ่อนที่ไปตัดหญ้าตัดยุ่งนี่ โอ้ย โอ้ย
เนี่ยเขาว่าเขาตัวเล็กเหมือนตอนเป็นเบบีนะ
โอ้ย โอ้ย
นี่ไม่ใช่เบบีแล้วนะนี่
มันโมเมนบีแล้ว
อันนี้ big baby
อันนี้มันบูแล้ว
เราจะนะ
เบิ่งไว้นั่งไว้นั่งไว้นั่ง
อากางให้คนกางให้คนเขาหน่อย โอ้ยนอ
โอ้มันเข้าลืบไปเพื่อนนี่
มันเข้าร่องไปหมดเลย
มันเข้าลืบมันเข้าลืบ
มัน
โอ้ย
เข้าร่องก้นอยู่
โอ้ย มันเข้าลืบนี่ยายเฮ็ดดอก
มันเข้าหลืบจูแล้ว
พี่นอนนอนพ่อนอนเนี่ย
เปลนี้จะกลิ่นรุนแรงมากเลยนี่เข้าโอ้
โอ้โอ้ยมันนั่งบ่ได้มึง โอ้ย โอ้ย มันนั่งบ่ได้นี่เอ้ยโอ้
กวนค่ะแม่แล้วพ่อจะนอนก็ไม่ให้นอน
เบิ่งไว้นั่ง เบิ่งไว้นอน
เนี่ย
เดี๋ยววันขาวันขาวัน
นอนคนละรอบ
โอ้ย ไปมาพอถึงเนาะโอ้ย
ไม่ยอมแม่ เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเอา
เป็นเด็กอะเอาเข้าไป
โอ้ยเอาเข้าไป
จะนั่ง
โอ้ย โอ้ย ไปมาพอนอนก่อนแป๊บนึง
เหนื่อยกับคนคนเดียว
ดู
เอาเข้าไปเอา
เนี่ย
อะพอละเอาพ่อเร็วๆพ่อ
เบิ่ง
พ่อจัดการเลยพ่อ อ่ะดึงขึ้นหน่อยดึงตรงนั้นใส่เกาะตรงนั้นพ่อ นี่พ่อได้แล้ว ทำพ่อทำเปพ่อต่ำเลย
เฮ้ย
ดูสิ
พอสีนอนยังว่าไง
เอา พ่อดึงใส่ตะปูนั่นแบบมันจะได้สูง ให้พ่อนอนเนาะ ให้พ่อนอนบ้าง พ่อจะได้โตเร็วๆไง พ่อจะได้โตเร็วๆเหรอ อันนั้นดึงข้างบนนั้นขึ้นด้วยก็ได้ค่ะ ห้ามแย่งนะ
โอ้ย ดูเนี่ย
แย่งอีกแล้ว แย่งตลอด
โอ้ย บอกโอ้ยโอ้ยเอา เข้าไป
เอาไป
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
แต่ยังว่าพอสีนอนมี แต่ยังว่าพอโอ้ย มันนั่งมีมันนั่งบ่ได้เรือมีเอ้ย
หมีนั่งไม่ได้ยังว่าอยู่
เสื้อปะ โอ้ย มันนั่งบ่ได้มี จูเนีย
เอาเข้าไป
โอ้ยไม่เสีย
โอ้ย
โอ้เอาเข้าไปเอานั่งนั่งเออนั่งนั่งนั่ง
อยากนั่ง
เออ อยากนั่ง
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่มีหรอก
โอ้ย อยากนั่ง โอ้ยเอาอยากนั่งนั่งสั่นเอานั่งเอานั่งเข้าไปอ่ะ นั่งเข้าไปเออ โอ้ย โอ้ยผมใหญ่ใหญ่ดาเด้อ
ยายเรียกก็ไม่ไปอ่ะครอบให้หน่อยพ่อ พี่จูพอแล้วลูกให้พ่อนั่งบ้างคนละรอบ
อ๋อ
คนละรอบเนาะ
ไอ้พ่อนอนก็ดิ
ไม่ยอมด้วยนะจะเอาคนเดียว
โอ้ย แต่ยังไงพ่อนั่งนี่เออเอานั่งเข้าไปเออนั่งเออเอานั่ง
<laughs>
มันนั่ง มันผสมของเลย เออ มันผสมนี่
จูนี่
มันผสมอ่ะเอา
จูเนียร์ไม่
โอ้
ดู อ่ะใส่ขาให้หน่อย
โอ้ยเอา โอ้ย
จะตึงๆอ่ะกางใส่หัวให้มา
เอา เออคุณเออนอนแล้วนอนแล้วเออเอา เอาเข้าไป
จูเนียร์ลูก
มันผสมเจ้าของมี
แล้วหมีจะสู้นอนให้ได้อ่ะกางใส่หัวให้หน่อย
โอ้ ย นี่
อ่ะก
เอา เอานี่เอา
างใส่หัวให้หน่อย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลุงลังมากใครแม่ลูกสาว
มัน นอนถึงเลยมันนอนบ่ได้นะ
จะนอนให้มันได้มันนอนไม่ได้
เอาเบิ่งพอกลางให้สั่งเขานอน
อ่ะพ่อกางให้มา
บ่กลางให้มี บ่กลางให้โอ้ย
พัง หมด
โอ้มุน
พังหมด
เบิ่งเอา
ตรงมุมพักผ่อนเขาด้วยดิ
โอ้ย
ดูสิ
โอ้ โอ้ยมุน
สรุป
มันมุนเบิดหมีเลยมันมุนเบิดเสื้อปีนั้นนั่นมัน โอ้เอา
จะขึ้นรถน้ำแล้วทีนี้จู
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
จูทำไมดื้อจังเลยลูก
อันนี้นั่งดีๆนั่ง
อะ
เอานั่งลงไปมันเข่างอมมันน่ะ มันเข่างอมมันน่ะ
มันเข้าร่องมันเข้าร่องตูด
โอ้ย เอาไปเอาของมาเลย
เอ้า
โอ้ย
มือฉลาดด้วยนะมือนี่เอาพันขาตัวเองละ
เอาไปเอา
โอ้ย ไก่ขยับมานี่ตี อ่ะยกวะนั่นเอา ยกวะพ่อเอา
โอ้
เรียบร้อย
เจ็บ
โดนพันค่ะ เรียบร้อยละไอ้หันมานี่หันมานี่อ่ะหันมานี่
หันหน้าพี่พอแกให้หันหน้าพี่
มันพันขาตัวเองแล้วนั่นแหละแกล้งพ่อบาปเลย แกล้งพ่อค่ะแม่แม่ นี่แหละ คนแกล้งคนชอบแกล้งพ่อจะบาปอย่างนี้เลย ไหมเล่นไปเล่นมาปุ๊บเปพันขาปั๊บเลย
เห็นบ่ข้างขาไหนเนาะ
รังแกพ่อนอน
เห็นบ่
อาหารมานี่มา
หันหน้าพี่หันถอยมา ถอยคุณถอยมา ถอยมาถอยคุณถอยมาถอยมา
ถอยไป มานี่มา ถอยมานี่
ถอยคุณ
โอ้ยจะอ้อมไม่รู้เลย <laughs> มันเกาะขา ลูกอ้อมมานี่พี่โจ พ่อมีเอาอะไรอ้อนมาทางนี้เอาหมุนมาทางนี้มา
เบิ่ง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 
อ่ะหมุนมานี่ ไม่ต้องไปแงะทางนั้นหมุนมานี่หนูอ่ะเออเอาเข้าไปทีนี้ หันมานี่มา
โอ้
หมุนมาทางนี้
มันไปทางพูนมันสิเจ็บขาดิ
เออเอาเข้าไป
เอาตัดเชือกเลย
โบหมุนมานี่หมู มีเอามะม่วงมาพี่หนูเอามะม่วงให้หมูหน่อย เออ เออเอาเข้าไปอ่ะดึง
โอ้
ดึง อ่ะดึง ความดื้อค่ะแม่แม่
เห็นบ่มัน
ความดื้อเป็นเหตุอ่ะดึง อ่ะฮึบ เออ อ่ะพ่อเอามะม่วงใช่ไหม
ฮะ
อ่ะหมุนมานี่มา
อ่ะ
หมุนมานี่นี่เอามะม่วงลองหมุน
มาทีนี้มาลงมา
อ่ะ
เอาทางนี้เอาทางนี้หมุนไป
เอามะม่วงเรา
เห็นบ่พี่ปุ้ยมาด่าแล้วเด้อ
พี่ปุ้ยมาด่าแล้วเล่นไม่เข้าเรื่องอย่างนี้ เสร็จพี่ปุ้ยมาด่าแล้วทีนี้ พี่ปุ้ยเพี้ยแน่
เสร็จมาทางพี่ลูก
เอา อ่ะขยับมา พี่ปุ้ยมาด่าแล้วนะ
ขยับมานี่ขยับมานี่ เห็นบ่มัน
โอ้ย ดื้อดื้อเลย
เห็นบ่
อ่ะหมุนแล้วพ่อไปทางนู้น
มาทางนี้ลงมาทางนี้มา
พี่ปุ้ยมา <laughs> พี่ปุ้ยว่าทำไมดื้อจังเลย ฮะ
มาทางนี้มาทางนี้
อ้าวปุ้ยช่วยน้องว่ะปุ้ย เอา
อ๋อ เตะปั้นขาแล้วมันนั่งไล่ได้เอา
เอา อ่ะหมุน เออนั่นแหละเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปเฮ้ย พี่ปุ้ยด่าแล้ว เอา
เอา
เออ <laughs> ก็หมุนมาทางนี้อ่ะพ่อแล้วนี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้
นี่ทางนี้นี่โจ
ทางนี้ทางนี้มา
โจนี่
เอาทางนี้ทางนี้มา
โจนี่
เอามานี่เอาทางนี้ทางนี้จูทางนี้
พี่ปุ้ยช่วยละ
จูทางนี้ เสร็จ
<laughs> มันออกได้อยู่นะ แต่ว่าทำท่าค่ะแม่ <laughs> ก็บอกว่ามันออกได้อยู่แต่ว่าทำท่าเฉยๆไม่ต้องกวนแล้วนะทีนี้
แม่ เออ นอนดีกว่านอนดีกว่า โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่ว่ามันออกไม่ได้นะคะแม่ ทำท่าให้มันยากอย่างนี้นะ ทำเรื่องง่ายให้มันเป็นเรื่องยากก็พี่จูนี่แหละ เนาะเนาะปุ้ยเนาะ
โอ้ย
อันนี้อะไร <laughs> พี่ปุ้ยมานี่ไม่ได้ช่วยอะไรนะอะไรอีก ดูสิแม่ดู พี่ปุ้ยว่าได้อะไรกินพ่อ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามความน่ารักให้กับ ครอบครัวน้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย